ครับตอนนี้ก็จะเอาตัว สะพานข้ามไปแล้วนะครับ ข้ามไปวางกับคานที่เรา วาง ด้านหัวกับด้านท้ายไว้นะครับ เป็นสะพานข้ามคลองแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะใช้เสาไอนะครับหน้า18นะครับ เป็น I 18ยาว6เมตรนะครับตัวพาด ส่วนตัวขวางก็จะเป็น I 18ยาว4เมตรนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็จะพลิกเอาด้านที่มีลวดหลบไปข้างล่างนะครับ ตัวนี้มันจะพาดยาว6เมตรนะครับ เลยต้องเอา I18 นะครับ ความจริงตั้งใจว่าจะเอาตัวหน้า15นะครับแต่ว่ากลัวมันจะหักกลางนะครับ ก็เลยเอาตัว18มานะครับ จะได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับแพงกว่ากันต้นหนึ่งประมาณ200กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกต้นสุดท้ายนะครับ ครบ5ต้นนะครับที่เราจะวางพาดนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับทางข้ามเรานะครับ ร่องเรามันจะยาวตลอดนี้ฮะ นี่นะครับ เดิมทีเราทำคันดินกั้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าดินมันชอบร่วงลงมาแล้วก็อุดท่อให้ตันนะครับก็เลยต้องเอาเสาไอมาทำแบบนี้นะครับ นี่ครับผลงานของเรานะครับ สะพานข้าม คลองน้ำของเรานะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ เป็นตัวไอนะครับมาวางต่อกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เสาไอหน้า18นะครับ ยาว6เมตร ราคาท่อนหนึ่งอยู่ที่810 บาทนะครับส่วนตัวขามันข้างล่างนะครับ เสาไอ18เหมือนกันนะครับแต่ว่ายาว4เมตร ราคา500กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลองดูบิล ไอยาว6เมตรนะครับ I 18 6เมตรนะครับท่อนละ810 บาท ส่วน I 18ยาว4เมตรนะครับท่อนละ540 บาทนะครับ สะพานตรงนี้ก็ทำเพื่อที่ไว้เราจะเข็นรถเข็นนะครับ เพื่อเข็นดินเข็นปุ๋ยนะครับข้ามคลองนะครับ มันจะแข็งแรง น่าจะแข็งแรงดีกว่าสะพานไม้นะครับแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เสร็จได้ในเวลา20 นาทีนะครับ สะพานข้ามคลองแบบเร่งด่วนของเรานะครับ เอาไว้เดินข้ามไปข้ามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ